คำเตือนเนื้อหาหลังจากนี้จะมีการพูดถึงมังงะรวมถึงอนิเมะในหลายๆซีซั่นครับ หลายครั้งหลายคราที่เธอนั้นได้ตายลงไปจากโชคชะตาที่เธอไม่ได้เป็นคนสร้างขึ้นเธอเพียงแค่อยากจะรักกับชายคนที่พร้อมอยู่เคียงข้างกับเธอในวันที่เธออ่อนแอเท่านั้นถึงแม้ว่าจะโดนขัดขวางจากโชคชะตานับร้อยครั้งแต่เขาทั้งคู่ก็ไม่ยอมแพ้และคนที่เรากำลังจะพูดถึงคนคนนี้ก็คือนางเอกของเรื่องเจ็ดบาปเอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับวันนี้ Anidex ของเราจะพาทุกท่านไปพบกับองค์หญิงลำดับที่สามของราชอาณาจักรลีโอเนตอลิซาเบธนั่นเองครับ หญิงสาวหุ่นเพรียวผมสีเงินในตาสีฟ้าคนนี้นะครับที่มีชาติกำเนิดจากเผ่านางฟ้าสูงสุดแล้วตายแล้วก็เกิดมานับร้อยครั้งนะครับคนคนนี้มีชื่อว่าอลิซาเบธนั่นเองครับอลิซาเบธเป็นหญิงสาวที่มีอายุเพียงแค่สิบหกปีนะครับที่เธอนั้นมีจิตใจดีเป็นบุคคลที่สุภาพเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็ห่วงใยคนอื่นอยู่อย่างเสมอเธอนั้นมักจะทำท่าทีสงบแต่ก็อบอุ่นอย่างไม่น่าเชื่อนะครับเธอนั้นมีความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวในเป้าหมายของเธอรวมทั้งการที่เธอนั้นนะครับมีจิตใจที่แข็งแกร่งถึงแม้ว่าเธอจะเป็นผู้หญิงนะครับแต่ว่าจิตใจของเธอนั้นก็แน่วแน่กว่าใครๆ เธอเป็นคนที่เกลียดสงครามครับ เกลียดความขัดแย้ง พยายามหลีกเลี่ยงการต่อสู้นะครับผมรวมถึงพยายามหาทางแก้ปัญหาให้กับทุกเรื่องที่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ ถึงแม้ว่าที่เรากล่าวออกมานั้นเธออาจจะดูแข็งแกร่งก็ตามนะครับ แต่ว่าเธอนั้นก็ยังมีความน่ารักอยู่นะครับ ออกแนวโกโก้ซุ่มซ่ามซุ่มซ่ามชอบสะดุดก้อนหินนั่นเองครับ เรียกได้ว่าเห็นบ่อยกันเลยทีเดียว แต่เธอนั้นก็สามารถเป็นที่เคารพนับถือของใครหลายๆคนในฐานะเพื่อนของกลุ่มเจ็ดบาปอีกด้วยครับ บุตรีแห่งราชอาณาจักรลีโอเนตคนนี้นะครับผมและเธอเองก็เป็นผู้นำระดับสูงแห่งเผ่านางฟ้าอีกด้วยนะครับ แถมเธอนั้นยังเป็นคนรักของเมลิโอดัสอดีตว่าที่ราชาปีศาจอีกด้วย ซึ่งเดี๋ยวเรานั้นอาจจะต้องขอย้อนไปเมื่อ สามพัน ปีก่อนว่ามันเกิดเรื่องอะไรกันขึ้นแบบคร่าวๆนะครับ เนื้อหาหลังจากนี้จะมีการสปอยมังงะอยู่บ้างบางส่วนแต่ไม่ทั้งหมดนะครับ ดังนั้นใครที่ยังไม่ได้อ่านมังงะหรือไม่อยากโดนสปอยก็สามารถปิดคลิปหรือข้ามไปช่วงกลางคลิปเลยก็ได้ครับ อลิซาเบธนั้นนะครับปรากฏตัวครั้งแรกในอนิเมะตอนที่หนึ่งกันเลยทีเดียวนะครับโดยที่เธอนั้นหนีออกจากปราสาทเลโอเนตนะครับตามคำแนะนำของกษัตริย์บราธานะครับหรือว่าพ่อของเธอนั่นเองเธอนั้นได้สวมชุดเกราะนะครับเพื่อปิดบังตัวเองชุดเกราะที่เธอสวมนั้นมันก็มีลักษณะใหญ่นะครับผมทำให้เธอนั้นรู้สึกว่าเป็นคนที่น่าเกรงขามและเริ่มออกเดินทางเพื่อตามหาอัศวินเจ็ดบาปที่เป็นความหวังของเธอว่าจะหยุดพวกอัศวินศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังบ้าคลั่งในอาณาจักรนี้เองนะครับเธอก็ได้เดินไปตามหมู่บ้านเพื่อตามหาข้อมูลของอัศวินเจ็ดบาปนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองการที่เธอสวมชุดเกราะแบบนี้นั่นเองชาวบ้านจึงตั้งชื่อให้เธอว่าอัศวินลึกลับนั่นเองครับจนกระทั่งเธอนั้นได้เดินมาที่บาร์หมวกหมูอย่างอ่อนแรงนั้นนะครับเธอจึงได้สลบไปแล้วก็พบกับเมลิโอดัสรวมถึงฮอกนะครับผมที่เป็นเจ้าของบาร์แห่งนี้นั่นเองทั้งสองคนได้เข้าช่วยเหลือเธออย่างไม่ลังเลเลยนะครับและได้พูดคุยทำความรู้จักกันเล็กน้อยแต่ไม่นานนักนะครับผมทหารแห่งลีโอเนตนะครับหรือพวกอัศวินศักดิ์สิทธิ์นั้นก็ได้มาตามล่าหาอัศวินสนิมลึกลับนี่เองครับเธอจึงได้หลบหนีออกจากบาร์แล้วก็ถูกโจมตีโดยอัศวินศักดิ์สิทธิ์แต่ทว่าเธอนั้นก็กลับได้รับความช่วยเหลือจากเมลิโอดัสเธอจึงมีชีวิตรอดมาได้ครับและในจังหวะนั้นเองเธอก็ได้รู้ว่าเมลิโอดัสนี่แหละครับคือหนึ่งในอัศวินกลุ่มเจ็ดบาปไม่ใช่เพียงแค่หนึ่งครับเขาคือหัวหน้าของกลุ่มอัศวินเจ็ดบาป บาปแห่งมังกรเมลิโอดัสนั่นเองครับและอลิซาเบธรวมถึงเมลิโอดัสนะครับก็ได้ออกเดินทางเพื่อไปตามหากลุ่มเจ็ดบาปด้วยกันขอย้อนไปสักเมื่อประมาณ สามพัน ปีก่อนนะครับผมว่าที่ราชาปีศาจองค์ต่อไปนะครับหรือชื่อของเขาก็คือเมลิโอดัสนะครับเขาเป็นผู้นำของบัญญัติสิบประการเขาได้ทำการต่อสู้ห้ำหั่นกับเหล่านางฟ้าอยู่มาโดยตลอดนั่นเองครับแต่วันหนึ่งนะครับผมเขาก็ได้เจอเข้ากับอลิซาเบธเข้าซึ่งเป็นองค์ทวยเทพธิดาแห่งเทพสูงสุดนั่นเองครับและด้วยความเจิดจรัสของอลิซาเบธนั่นเองนะครับมันจึงทำให้เมลิโอดัสรู้ว่าการมีคนสำคัญอยู่นั้นมันสำคัญมากแค่ไหนจนทำให้เขาเปลี่ยนใจแล้วก็หลงรักอลิซาเบธเข้าให้ครับในที่สุดนะครับผมสถานการณ์มันก็บานปลายนะครับจนทำให้ขั้วอำนาจทั้งโลกนั้นเสียนะครับเนื่องจากว่าเผ่าปีศาจที่มีเมลิโอดัสเป็นคนนำในตอนนี้เมลิโอดัสได้เข้าร่วมกับเผ่านางฟ้านะครับผมรวมถึงพยายามหยุดยั้งสงครามด้วยแต่ทว่าความขัดแย้งระหว่างเผ่านางฟ้าและเผ่าปีศาจมันก็อย่างรากลึกลงไปเกินกว่าจะแก้ไขแล้วครับจนในที่สุดแล้วเหตุการณ์ทั้งหมดก็ได้เลยเถิดนะครับและเมลิโอดัสรวมถึงอลิซาเบธนั้นจึงได้ถูกราชาปีศาจและองค์เทพสูงสุดสาปให้ครับโดยที่เมลิโอดัสนั้นนะครับจะไม่มีวันตายส่วนอลิซาเบธนั้นเมื่อเธอรู้ความจริงว่าตัวเองเป็นใครเธอจะต้องตายภายในสามวันแล้วก็จะวนเวียนว่ายตายเกิดอยู่แบบนี้นะครับผมจนกลายเป็นความทุกข์ทรมานที่ไม่มีสิ้นสุดครับมันจึงทำให้เมลิโอดัสนั้นพยายามหาทางแก้ไขคำสาปนี้และเป็นการเดินเรื่องราวในเรื่องเจ็ดบาปที่เป็นแกนหลักทั้งหมดนั่นเองครับจนมาถึงปัจจุบันถ้าใครดูอนิเมะในซีซั่นสามจาก เอ เอส Play แล้วนะครับผมจะทำให้รู้ว่าในตอนนี้อลิซาเบธได้จำตัวตนของตัวเองได้แล้วเมลิโอดัสไม่นิ่งนอนใจเขานั้นพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้อลิซาเบธนั้นไม่ตายนั่นเองครับแม้ว่าเขาจะต้องกลายเป็นราชาปีศาจก็ตามและหลังจากนี้นะครับจะเป็นเรื่องราวที่เพื่อนๆอาจจะไม่เคยรู้เกี่ยวกับอลิซาเบธนั่นเองครับซึ่งเราก็รวบรวมมาจากหลายๆแหล่งนะครับยังไงถ้าเกิดมีข้อมูลผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับอ่ะถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลย
押し戻されるぞ。
私は諦めない。
หนึ่ง จากตัวละครทั้งหมดในเรื่องเจ็ดบาปนะครับอลิซาเบธเนี่ยเป็นตัวละครที่เปลี่ยนชุดบ่อยมากที่สุดครับหากเราสังเกตตัวละครของอลิซาเบธแล้วนะครับจะมีการเปลี่ยนชุดแทบทุกซีซั่นเลยก็ว่าได้นะครับโดยตลอดเรื่องนั้นเธอได้มีการเปลี่ยนแปลงชุดทั้งหมดราวๆแปดชุดนะครับผมคนอื่นเนี่ยเขามีประมาณ สามสี่ ชุดกันเองเรียกได้ว่าเยอะมากกันเลยทีเดียวถ้าเทียบกับตัวละครอื่นๆในเรื่องนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเมลิโอดัสเนี่ยชอบจับเธอแต่งตัวบ่อยๆนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดบาร์หมวกหมูเอยหรือแม้กระทั่งการเป็นชุดเจ้าหญิงของเธอนะครับก็มีการเปลี่ยนบ่อยๆนั่นเองแต่ก็น่าสงสารตัวละครบางตัวนะครับที่มีชุดเดียวกันทั้งเรื่องนะครับผมแต่ขอ spoil นิดนึงนะชุดใหม่ของบันในมังงะเท่จัดๆเลยอะสองในอนิเมะเรื่องเจ็ดบาปนะครับอลิซาเบธไม่เคยทำร้ายใครเลยนะครับหรือไม่เคยทำร้ายผู้อื่นแบบจริงๆจังๆหรือเป็นการเริ่มทำร้ายก่อนนะครับผมเว้นแต่เมลิโอดัสนั่นเองครับโดยในอนิเมะในซีซั่นสามนะครับอลิซาเบธและเมลิโอดัสในร่างที่สูญเสียความรู้สึกไปนั้นนะครับผมได้เกิดมีปากเสียงกันขึ้นมาและคำพูดของเมลิโอดัสนั้นนะครับมันฟังดูเห็นแก่ตัวมากอลิซาเบธจึงได้ตบหน้าเมลิโอดัสไปครับและนี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ตัวละครที่เอื้ออารีอย่างอลิซาเบธนั้นได้ทำการทำร้ายคนอื่นก่อนและเป็นการตบหน้าที่รุนแรงจนเมลิโอดัสนั้นปลิวไปไกลมากกันเลยทีเดียวเรียกได้ว่าอย่าหือกับแม่นะฮะสามอลิซาเบธนั้นมีการถอดเสียงจากภาษากรีกนะครับที่เป็นภาษาฮีบรูนะครับซึ่งแปลว่าสัญญาของพระเจ้า คำสาบานของพระเจ้า หรือลูกสาวของพระเจ้านั่นเองครับซึ่งมันก็สอดคล้องกับการมีตัวตนอยู่ของอลิซาเบธในเรื่อง 7 บาปด้วยครับที่ตัวตนที่แท้จริงของเธอนั้นเป็นเผ่านางฟ้าที่มีจิตใจแข็งแกร่งกล้าหาญรักษาสัญญานะครับที่ให้ไว้กับผู้อื่นอยู่อย่างเสมอ ทุ่มเทในทุกอย่างนะครับเพื่อคนที่รักอย่างสุดความสามารถกันเลยทีเดียว และเธอนั้นเองก็เป็นธิดาแห่งเทพสูงสุดด้วยครับ สี่ ตามตำนานของอัศวินอาเธอร์นะครับอลิซาเบธคือภรรยาคนแรกของกษัตริย์เมลิโอดัสนะครับและมารดาของทริสตันนะครับแถมยังเป็นราชินีแห่งเมืองลิโอเนตอีกด้วย เรียกได้ว่าเรื่องนี้ทั้งเรื่องนะครับเจ็ดบาปเนี่ยมีการยึดโยงเกี่ยวกับพวกอัศวินโต๊ะกลมรวมถึงตำนานของกษัตริย์อาเธอร์หรือ Arthurian Legendary นั่นเองซึ่งตัวละครอลิซาเบธในเรื่อง เจ็ด บาปนั้นก็มีพื้นฐานมาจากตัวละครจากอัศวินอาเธอร์นี่เองแหละครับทางนี้ชื่อเมืองที่ครอบครองรวมถึงชื่อคนรักนั้นก็อ้างอิงมาจากตำนานอัศวินอาเธอร์รวมถึงอัศวินโต๊ะกลมเกือบทั้งหมดกันเลยทีเดียว ห้า ในการสำรวจความนิยมของเรื่อง nanatsu no taizai นะครับผมอลิซาเบธอยู่ในอันดับที่ สิบ นั่นเองถือว่าไม่มากไม่น้อยนะครับสำหรับนางเอกเรื่องอย่างอลิซาเบธนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าพลังในการต่อสู้ของเธอนั้นไม่หวือหวาเท่าไหร่แต่จากจะบอกนะว่าพลังฮิวในมังงะของเธอเนี่ยรุนแรงมากๆนะครับผมถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่มีพลังเยอะมากกันเลยทีเดียวนะครับและตำแหน่งของเธอนั้นจริงๆอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างสูงนะครับในเผ่านางฟ้าเธอนั้นได้ชื่อว่าเป็นธิดาขององค์เทพสูงสุดนะครับผมเพราะว่าตำแหน่งที่สูงส่งของเธอนั้นนะครับมันแสดงออกมาทางคำพูดของพวกสี่จตุรเทพนะครับที่พวกเขาเรียกอลิซาเบธว่าท่านอลิซาเบธนั่นเองครับถึงแม้ว่าตัวละครตัวนี้อาจจะไม่หวือหวามากเท่าไหร่นะครับไม่เซ็กซี่ถึงกับเมอร์ลินอาจจะไม่น่ารักเท่าตัวละครอื่นๆนะครับแต่ผมว่ากับเรื่องนิสัยเนี่ยผมให้ตัวนี้เต็มสิบเลยนะฮะนิสัยของเธอทำให้เราชวนหลงรักมากเลยนะข้อที่ หก ในขณะที่อลิซาเบธทำงานอยู่ที่บาร์หมวกหมูนั่นเองนะครับมีการเปิดเผยว่าหน้าตาอาหารที่เธอทำนั้นน่ากินเอาซะมากๆเลยครับแต่ความอร่อยนะไม่ต้องพูดถึงเลยนะฮะห่วยแตกกว่าพี่เมลิโอดัสอีกนะครับเรียกได้ว่าถ้าสองคนนี้แต่งงานกันอยู่ด้วยกันแล้วก็คงจะต้องจ้างเชฟมาทำอาหารให้กินตลอดเลยนะฮะอาจจะเป็นบันก็ได้นะครับที่มาทำอาหารให้ทั้งคู่กินเพราะว่ารสชาติอาหารที่ทั้งคู่ทำได้นั้นมันก็ เออนะนะเจ็ดในเกม เจ็ด บาปเองนะครับมีการ crossover ของตัวละครอลิซาเบธด้วยนะครับซึ่งในเกมเนี่ยจะมีบางสิ่งบางอย่างที่แตกต่างกับเวอร์ชันอนิเมะนิดนึงนะครับเพราะว่าอลิซาเบธนั้นจะมีอาวุธประจำตัวก็คือคทาสีทองนะครับที่มีปีกนางฟ้าปีกเล็กๆอยู่ที่คทาพร้อมกับมีเพชรอัญมณีขนาดใหญ่ติดอยู่ที่ปลายคทาครับซึ่งมันเข้ากับชุดและต่างหูของเธอเป็นอย่างมากแต่อย่างไรก็ตามนะครับอาวุธพวกนี้ไม่เคยปรากฏอยู่ในอนิเมะหรือมังงะอย่างเป็นทางการนั่นเองครับ แปด คนที่พากย์เสียงอลิซาเบธนั่นก็คือโซระอามามิยะนะครับผมซึ่งถ้าเกิดเราลอง search ชื่อของโซระอามามิยะนี่เองนะครับในพวกวิกิพีเดียหรือ My Anime List แล้วนะครับผมรวมถึงข้อมูลของเธอรายชื่อตัวละครจากอนิเมะนั้นก็เรียงออกมาเป็นตับเลยก็ว่าได้เรียกได้ว่าเขานั้นมีผลงานฝากไว้ในการพากย์เสียงการ์ตูนเนี่ยเยอะแยะมากมายและมีประสบการณ์โชกโชนในการพากย์ด้วยครับน้ำเสียงของเขานั้นออกจะเป็นนางเอกนางเอกนะครับโดยเขานั้นมักจะรับบทพากย์เป็นตัวละครหลักอยู่เสมอนะครับยกตัวอย่างง่ายๆเช่นอากาเมะจากอาคาเมะสวยประหารนั่นเองครับข้อที่ เก้ ก้า เสน่ห์ของตัวละครอลิซาเบธนะครับนั่นก็คือต่างหูนั่นเองนะครับรวมถึงดวงตาอีกด้วยนะครับซึ่งต่างหูนี้มีสัญลักษณ์เป็นของราชวงศ์อีกทีหนึ่งนะครับอีกทั้งยังเป็นสมบัติล้ำค่านะครับที่แสดงถึงตัวตนว่าเธอนั้นคือใครนั่นเองซึ่งคนที่มอบต่างหูให้กับอลิซาเบธนะครับนั่นก็คือเวโรนิก้าและมาร์กาเร็ตนั่นเองครับที่เป็นพี่สาวของเธอทั้งสองนั่นเองถึงแม้ว่าอลิซาเบธนั้นจะไม่ใช่น้องสาวแท้ๆของพวกเธอแต่ว่าเธอนั้นก็รักอลิซาเบธราวกับว่านี่คือคนในสายเลือดเดียวกันครับสิบมีการตั้งข้อสันนิษฐานว่าเมื่ออลิซาเบธนะครับถูกปลดปล่อยคำสาปเรื่องการกลับชาติมาเกิดของเทพธิดาสูงสุดแล้วเธออาจจะมีอายุขัยยืนยาวนะครับเนื่องจากตั้งแต่เดิมแล้วเธอเป็นคนจากเผ่านางฟ้าที่มีอายุยืนมากๆครับเมื่อพลังนางฟ้าในตัวของเธอตื่นขึ้นมาแล้วเธออาจจะมีคุณสมบัติเผ่านางฟ้าได้เหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยอายุของอลิซาเบธนะครับจึงยืนยาวมากๆกันเลยทีเดียวเห็นจากเผ่านางฟ้าหลายๆคนที่ยังคงมีชีวิตอยู่นะครับแต่ก็มีบางกรณีนะครับที่เผ่านางฟ้าตายจากไปเนื่องจากการโดนทำลายวิญญาณหรือว่าเกิดจากการต่อสู้นั่นเองครับและนี่ก็คือเรื่องราวของอลิซาเบธรวมถึงเรื่องที่เพื่อนๆนั้นอาจจะไม่เคยรู้นะครับตัวละครไหนที่อยากจะให้เราทำใน 7 บาปนะครับแล้วมันไม่มีข้อมูลหรือข้อมูลมันน้อยนั้นผมอาจจะมัดรวมนะครับผมเป็นตัวละครนู้นกับตัวละครนี้หรือคนที่มีบทบาทใกล้เคียงกันนะครับเอาละครับถ้าเกิดอยากฟังใครก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมกันนะครับและแน่นอนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายนะ